อ้าวสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เลิกงานมากก็ มาสำนักงานคือเก่านี่มากวาดใบไม้ใส่กันพี่น้องนี่ นะมันจะมีประโยชน์นี่พี่น้องนี่ นี่ กวาดใบไม้ให้เก่าเนี่ย ผมก็บ่ค่อยมีเวลาดอกก็หัวตะเลิกโอทีมากอะนี่ล่ะมา กวาดใบไม้พนักต้นไม้ที่สำนักงานนี่ล่ะ มื้อนี้ก็บ่มีดอกอันตำบักหุ่ง ซุปมะเขือ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ก็บ่มีดอกพี่น้อง บ่อยากมื้อนี้มันมันดูแล้วมันเห็นมันเห็นดูแล้วในอัน คลิปเลี้ยวน่ะแต่มื้อนี้ก็ มากวาดสำนักงานคือเก่าให้มันสะอาดนี่ผมบ่ค่อยมีเวลาดอก บ่ค่อยมีเวลาปานใด อ่าก็ก็ก็ได้แบ่งเวลามากวาดสำนักงานคือเก่าแล้วพี่น้อง ว่างๆก็ พี่น้องก็มาซอยกันเด้อเนี่ยจะให้ ผมก็อัน ผู้เฒ่าเนี่ยไปอย่างเนี่ยเลยนี่ พระต้นไม้นี่พี่น้อง เนี่ยผมก็บ่มีเวลาดอกเนี่ยผมก็บ่มีเวลาผมก็ แบ่งเวลาน้อยนึงของผมนี่ล่ะอันนี้มาเนี่ย พี่น้องนี่อะไรไม่นี่มันจะได้ประโยชน์นี่นี่มันจะสะอาดหูสะอาดตาเฮานะ ย่ามอันแขกไปพระแขกไป ไทยมาเขาก็ไม่เห็นก็โอ้สะอาด น่าอยู่ พี่น้องก็จะได้มา เยี่ยมสำนักงานมาเตะบอลอยู่นี่ก็เด้อ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้